ทุกคนวันนี้พี่อั้นขึ้นมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำใบเตยพี่ชายกลางนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่อั้นเองนะครับที่พี่อั้นผลิตออกมาเองนะครับก็นี่นะครับ เห็นไหมครับ packaging สวยงามนะจ๊ะนี่แหละให้ดูสีนะครับผมนี่ก็เป็นฉลากนะมีสีหลายคนอาจจะมองนะว่าพี่อั้นนี่ทำไมมันดูใสๆจังเลยล่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครต้มน้ำใบเตยจริงนะครับจะรู้นะว่าน้ำใบเตยเวลาต้มเนี่ยมันก็จะได้แค่สีแบบใสๆเหมือนน้ำเปล่าแหละครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันออกมีเสียงน้ำตาลนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับก็เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับแบบออร์แกนิกนะครับดังนั้นก็ เรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็พี่อั้นก็เป็นแบบคนกินหวานน้อยนะครับดังนั้นก็จะใส่หวานนิดนึงนะครับพอให้มันมีรสชาติบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามา ดมและชิมรสชาติก่อนดีกว่า อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่อั้นต้มนะครับไม่ได้ต้มเก็บไว้นานนะครับมันก็จะมีรสชาติของความหอมนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครซื้อไปนะครับก็ รีบกินให้หมดนะครับวันต่อวันนะครับเพราะว่าพี่อั้นไม่ได้ใส่สารกันบูดใส่อะไรด้วยเนี่ยกลิ่นหอมคือหอมแบบใบเตยธรรมชาตินะครับแบบเราไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับแล้วก็ต้มแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมโอเคครับคราวนี้ก็ชิมรสชาติ อร่อยครับเย็นๆนะครับเหมือนกับเนี่ยเห็นไหมครับความรู้สึกมันคือตอนนี้คือแบบกินแล้วรู้สึก หอมใบเตยนะครับแล้วก็แบบหวานอ่อนๆนะครับไม่ได้คนหวานเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยครับความรู้สึกเหมือนกับว่านั่งแล้วก็แบบ สบายๆนะครับ เพราะน้ำใบเตยเนี่ยมันได้เรื่องนะครับของเรื่องของความสดชื่นนะครับและปรับสมดุลนะครับและช่วยเรื่องของระบบของหัวใจนะครับแล้วก็ความขับถ่ายนะครับในเรื่องการขับปัสสาวะด้วยโอเคครับเราก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็สามารถนะครับติดต่อสั่งซื้อมาได้นะจ๊ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปเข้าคอร์สเรียนอบรมสัมมนาต่อแล้วครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับขออนุญาตไปเรียนต่อ